ตอนนี้อยู่กับ V Reporter Special Live ครับซึ่งแน่นอนครับว่าคนแรกที่ผมจะต้องดึงมานั่งตรงนี้แล้วก็มาพูดคุยกันก่อนใครเลย ไม่ว่าจะเป็นโค้ชหรือว่าผู้แข่งก็ตามนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้ชายที่ผมอยากคุยมากที่สุดตอนนี้ก็คือสแตมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเจริญครับ สวัสดีท่านผู้ชม V Reporter Live on Tour ครับ
ไม่ใช่ อันนี้คอนเสิร์ต
ตอนนี้ผมกำลังอึนมากนะครับผม
อย่ามา
กำลังเพิ่ง
ทำเป็นอารมณ์ดีปิดบังความรู้สึก
โอ้ยผมไม่เป็นไร
อย่างนี้คำถามแรกที่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้มากหลังจากที่ดูช่อง
Yeah
3 จบไปเมื่อสักครู่นี้
ครับว่าเชลดอนเป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่ อันนั้นคือน้องหอยที่เป็นการ์ตูน
โอเคโอเค
คุณอย่ามาตลกนะเพราะจริงๆแล้วคุณไม่ได้ตลกนะเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค
คุณรู้สึกไง เอาตอนนี้เลย
ผมรู้สึกผิด เพราะทุกคนทำดีหมด และผมรู้สึกผิดที่ต้องมาทำหน้าที่นี้อ่ะคือผมรู้สึกว่าไม่มีมันถ้าว่าตามหน้างานแล้วมันแทบไม่ต้องมีใครจะต้องออกไปเลยอ่ะแต่ว่าผมก็ต้องเลือก
วันนี้ถ้าเกิดพูดถึงลูกทีมคนทั้งหมด 4 คน
อืม
1 คนได้โหวต 1 คนคุณเลือก
อืม อืม
อีก 2 คนก็คือไม่ได้ผ่านเข้าไปสู่รอบ Live ต่อไม่ผมรู้
เฮ้ยอย่าย้ำได้ป่ะ
แต่ผมแค่อยากจะถามคุณว่า
ครับผม
4 คนในวันนี้ มีใครที่เด่นที่สุดผิดพลาดน้อยที่สุด หรือคุณคิดว่าทั้งหมดวันนี้คือสุดของเขาแล้ว คุณรู้สึกแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าคุณรู้สึกแบบไหน
ผมรู้สึกว่ายังมีคนที่สว่างกว่านี้ได้อีกนะครับซึ่งก็คือแม็กซ์และแม็กก็ได้ไปต่อโดยที่ผมไม่ต้องเลือกนะฮะคุณปุ้ยผมรู้สึกว่าเขางดงามมากและเขาที่สุดละ พี่คิงก็ทำได้ดีมากคุณพลอยก็สว่างจ้าอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแต่ผมรู้สึกว่า พี่คิงยังมีของอีก
นี่คือความรู้สึกของคนที่เป็นโค้ช
ของผม รู้สึกว่าพี่คิงยังควักได้อีกและพี่คุณปุ้ยก็มีอีกนะแต่เรารู้สึกว่าณช่วงเวลานี้ เขางดงามที่สุด
อยากจะให้มันคงแบบนี้
ไม่ใช่อยากอย่างนั้นหรอกคือถ้าอยากให้ได้ก็คืออยากจะให้งดงามขึ้นไปทุกคนแต่ผมก็ต้องเลือกผมก็เลย ต้องเลือกอ่ะผมก็เลยต้องเลือกอ่ะ
พูดถึงน้องพลอยหน่อยหนึ่งสแตม
ครับผม พลอยทำพี่จะร้องไห้เมื่อกี้กอดกับพลอยร้องไห้พลากเลยเพราะว่า พลอยทำให้ผมชื่นใจมากระหว่างทางที่ผมเลือกพลอยมาตลอดมีคำค่อนขอดมาตลอดว่าทำไมถึงเลือกคนนี้ทำไมถึงเลือกคนนี้ทำไมเลือกคนนี้ไม่ได้ยังไง วันนี้ผมทุกคนคงเห็นแล้วว่า ทำไมต้องเป็นคนนี้ มันคือคนนี้จริงๆอ่ะ
จริงๆ
แล้วเขาทำให้ผมรู้สึกว่าผมที่ผมเชื่อมาตลอดมันไม่ได้ผิด และผมซึ้งใจมากที่เขาพิสูจน์สิ่งนี้ให้ผมดูครับผมขอบคุณพลอยมาก
เนอะ แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนคงจะเห็นเหมือนสแตมอย่างที่บอกครับว่ารายการ The Voice เนี่ยเป็นรายการที่ แรกๆเนี่ย คุณจะสงสัยในตัวโค้ชมาก คุณจะข้องใจในตัวสแตม
ใช่ใช่ใช่
คนนี้มากแม้กระทั่งผมเองนะฮะ
อันนั้นไง
ถึงแม้ว่าเราจะสนิทกันแบบนี้แต่ว่าทุกครั้งที่สแตมเลือกจะมีบางครั้งที่ผมเห็นด้วยแล้วก็จะมีบางครั้งที่ผมรู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะ
อืมอืม
สแตมมองอะไร
อืมอืม
แต่ว่าพอมาสุดท้ายวันนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะเห็นเหมือนที่เราได้เห็นวันนี้เพราะว่าทุกโชว์ออกมาได้ perfect จริงๆอยากจะ บอกอะไรกับน้องพลอยหรือว่า
คุณปุ้ย
คุณปุ้ยที่เขาดูย้อนหลังเราตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ดูเราเพราะว่ามีหลายคนรอสัมภาษณ์เขาอยู่เป็นไงครับว่า
รวมถึง พี่ขอโทษพี่ขอโทษที่
อย่าใช้คำว่าขอโทษสิสแตม
พี่ต้องเลือกอะนะแล้วก็เรายัง พี่ประทับใจทั้งคู่มากแล้วก็ พี่ดีใจที่สุดในรายการ The Voice เมื่อได้ว่ามีคนถาม กี่คนว่า รายการ The Voice ได้อะไรมากที่สุดชอบอะไรมากที่สุด ผมชอบลูกทีมผม ผมรักลูกทีมผมผมดีใจที่เราเป็นคนคล้ายๆกันชอบฟังเพลงคล้ายๆกันชอบดนตรีเหมือนกันและได้มาคุยกันในเวลา 3-4 เดือนเนี่ยมันเป็นความประทับใจ ที่สุดในชีวิตผมครั้งหนึ่งนะครับก็ อยากจะให้มัน เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะเรายังติดต่อกันตลอดแล้วก็มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันได้ตลอดเวลาครับ
ในฐานะโค้ช
ครับ
คุณมองเห็นอนาคตของพลอยและก็อนาคตของคุณปุ้ยยังไงบ้างสำหรับโค้ช
โหคือพลอยกับปุ้ยนี่เป็นสองคนที่ เขาเติมเท่าไหร่ ก็ได้อะคือเติมก็ยิ่งเติมก็ยิ่งเติมแล้วก็ขวนขวายและดูวันนี้พิสูจน์มากเลยว่าเขามีความสุขกับเพลงเขามีความสุขการร้องเพลงมากแล้วผมดีใจที่มีการเห็นที่ได้เห็นคนที่มีความสุขกับอาชีพการงานของตัวเองขนาดนี้นะครับก็ ไม่ว่า ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นจะไปออกเทปหรือว่าไปประกวดที่ไหนอีกคุณไม่มีทาง ที่จะอับจนน่ะผมเคยบอกแล้วเพราะว่า ผมชอบคนที่ใส่อย่างนี้ที่สุดเลยอ่ะ ดราม่ามากเลย
ไม่ใช่ไม่ได้ดราม่าแค่
อืม
คือตรงเนี้ยมันไม่ได้ออก
อืม
3579อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงนี้เราคือแบบ
โอเคโอเคโอเค เราต้องร่าเริงเราต้องร่าเริงแล้วเพราะผู้ชมเขา
ไม่เป็นคุณผมอยากให้เป็นคุณ ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงปุ้ยกับพลอยละ
<coughs>
มาถึงพี่คิงกับน้องแม็กซ์บ้าง
ได้ครับคุณคิงนี้เขาก็เป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดของพี่คิงก็คือการที่เขาเป็นมืออาชีพและเป็นคอรัสเป็นคนที่ขึ้นเวทีตลอดอ่ะเขาจะมีการท่องสคริปต์พอสมควรแบบอ่ะณช็อตนี้เขาจะทำอย่างนั้นเขาจะทำอย่างนี้เขาจะร้องแบบนี้ลูกนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่พี่คิง ทะลุออกมาจากสคริปต์สิ่งที่ผมดีใจที่สุดก็คือวันนี้พี่คิงทิ้งบททั้งหมดที่เราซ้อมกันมาแล้วก็ เป็นตัวของตัวเอง และนี่คือก้าวที่ยิ่งใหญ่มากของเขาผมดีใจด้วยที่เขาทำได้
คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าตอนซ้อมเป็นยังไงแต่ว่าคนที่รู้ดีที่สุดว่าคำว่าหลุดจากสคริปต์เป็นยังไงคือโค้ชคนนี้
แล้วผมก็พยายาม encourage เขาตลอดว่าเฮ้ย เราต้อง ซ้อมมาเท่านี้ เราเบ้ออกนิดนึงเบ้ออกนิดนึงแล้ววันนี้เขาทำมันมีอารมณ์ในการแสดงเขาทั้งที่มันเป็นแสดงที่ต้องท่องสคริปต์เยอะมากเพราะรู้สึกว่าอีกขั้นแล้วว่ะไปอีกขั้นแล้วคุณคิงครับ
เนาะ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับว่าในสัปดาห์หน้าๆจะเป็นยังไงพูดถึงน้องแม็กซ์หน่อยน้องเล็กสุดเลย
แม็กวันนี้มีอุปสรรคเยอะนะครับมีสาวสวยมานั่งข้างๆนะครับ
<laughs> ดูตื่นเวที
แล้วผมก็กังวลแม็กซ์ว่าพอเขามาแล้วเอ๊ะเสียงจะสั่นไหมหรือว่าเพี้ยนไหมก็ปรากฏว่าแม็กมีสมาธิมากแล้วก็สิ่งที่ผมคาดไว้ก็เป็นจริงก็คือ
ครับ
แม็กส่งอารมณ์ได้ดีขึ้นนะครับส่งอารมณ์ดีขึ้นแล้วก็ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราอัด ให้ฟังกันทางไลน์ส่งทางเมลตลอดว่าแม็กร้องเป็นยังไงบ้างแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่มันไม่เคยดีเท่าวันเนี้ย มันไม่เคยดีเท่าบนเวทีซึ่ง ผมปลื้มมากผมบอกว่าชื่นใจมากเพราะว่า รู้สึกเหมือนปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้มันแข็งแรงแล้วอ่ะ ผมว่าคุณตาหวานไปนะตอนเนี้ย
ไม่ก็ผมแค่
<laughs>
รู้สึกว่า คุณผู้ชมรู้ไหม ผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี่นะถ้าเกิดพูดถึงชีวิตจริงนะที่ไม่ได้ออกทีวีนะฮะเป็นผู้ชายที่ ไม่เดี๋ยวไม่ใช่ผม คือเป็นผู้ชายที่แสบมากคนหนึ่งจริงๆแต่พอเขาอยู่ในบทบาทหน้าที่ของความเป็นโค้ชสแตมคุณรู้ไหมว่าวันนี้ ในขณะที่คุณมองเห็นน้องๆโตขึ้นผมกลับเห็นคุณแข็งแรงขึ้นจริงๆนี่คือสิ่งที่ผมเห็นในตัวคุณนะคุณแข็งแรงขึ้นคุณไม่ได้ไร้สาระ
โอ้ขอบคุณมากครับ
จริงๆเมื่อก่อนสแตมในสายตาผมคือคนไร้สาระเล่นเกมติดเกมแต่ตอนนี้ผมบอกได้เลยนะฮะนี่คือผู้ชาย ที่เขาไม่ได้มองแค่
นี่คุณเป็นไตรภพหรืออะไรเนี่ย
มองข้างในผมอยากให้มองเขาข้างในจริงๆแล้วคุณจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้สุดยอดอย่าลืมคอนเสิร์ตเขาผมขอเชียร์เลยนะฮะคอนเสิร์ตของเขา
มาเต็มแล้วมาเต็มแล้วไม่ต้องเชียร์ละ
เผื่อคอนเสิร์ตหน้า
โอเคโอเคโอเค
ตอนนี้เราคุยกับโค้ชแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับลูกทีมบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้
มีคำถามหนึ่ง
ไม่
มีคำถามหนึ่ง
อ่ะก็ได้ วันนี้มี2โชว์นอกจากโชว์ของคุณแล้วก็โชว์ของพี่โจ
อืม อืม
สำหรับทีมคู่แข่งผมใช้คำว่าทีมคู่แข่งนะเพราะนี่คือเกมแข่งขัน
อืม
ทีมของพี่โจคุณคิดว่าวันนี้โชว์เขาเป็นยังไงบ้าง
วันนี้มีทั้งโชว์ที่ซับซ้อนลึกล้ำและเรียบง่ายรวมกันนะครับ โชว์ที่สัมผัสใจคนมากที่สุดได้เป็นของน้องฟิล์มนะครับที่ผมว่า ฟิล์ม ทำสิ่งที่ สำคัญที่สุดในการร้องเพลงคือสื่ออารมณ์นะครับแล้วก็มีโชว์ที่ เหนือไปกว่านั้นคือโชว์ของเก่ง ที่โอ้โห เอา
วันนี้คุณรู้สึกไงบ้างกับโชว์ของเก่งวันนี้
เหนือคำบรรยายจริงๆโชว์เก่งนี่ผมรู้สึกว่าผมเป็นห่วงว่าคนดูเขาจะรู้สึกยังไงทั้งที่บ้านแต่สำหรับผมที่อยู่ในห้องส่งผมรู้สึกว่าพลังของเก่งและการแสดงของคณะโขนเนี่ยส่งมาถึงผมแล้ว นี่คือโชว์ที่ผมควรจะได้ดูใน Impact Stadium อะใน Impact Arena อะไรเงี้ยคือมันเป็นโชว์ที่ใหญ่และอลังการมาก
ครับ
ก็รู้สึกว่าเจ๋งว่ะ เด็กคนนี้มันร้ายจริงๆเลยอะ
แหม จริงๆอยากจะถามเยอะกว่านี้นะครับแต่เอาอย่างนี้สุดท้ายฝากถึง The Voice หน่อยในรอบต่อๆไปสุดท้ายแล้วมันใกล้จะจบแล้วใช่มันใกล้จะจบแล้ว
ได้ครับเหลือ 2 วีคแล้วเหลือ2 วีคครับก็ ตอนนี้ก็ใครที่เก็บอะไรไว้คงควักมาหมดจนกว่าจะอาทิตย์หน้าผมคิดว่าคงไม้ตายของทุกคนจะโผล่มานะครับ
ใช่
อาทิตย์หน้าคงพลาดไม่ได้เลยทั้ง4ทีมจะมาประชันความจ้าบที่สุดกันนะครับก็ไม่อยากให้พลาดแต่อย่าลืมนะครับวันเสาร์ที่15เราย้ายเพราะไทยไฟท์นะครับ เราย้าย The Voice ไปวันเสาร์ครับ อย่าลืมอย่าดูผิดนะ
นะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณสแตมครับ
ขอบคุณมากครับ